ผมนี่ไม่อยากจะคุยนะ แต่ว่านะ ฝนบ้านผมนี่ตกมาอ๋อท่อล่มล่มล่มนี่ ผมนี่วิ่งปีกบ้านน่ะฝนมาโดนตัวผมสักเม็ดน่ะปาดท่อคือขนาดนะก็ แล้วก็ตะว่าน่ะ ป้างูเขียวน่ะ ปลาท่อตัว ไงไม่เศร้านี่โอ้ย สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับจอง BS Rider TH เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะ ไปซื้อของนิดหน่อย สืบเนื่องจากตัวนะครับที่ผมได้ไปเอารถกลับมาบ้านแล้วนะครับ ก็ทำการเช็ดถูฝุ่นออกนิดหน่อยนะครับผม นอกเนื่องจากเอาไปจอดไว้ติดลานแล้วฝุ่นค่อนข้างจะเยอะนะครับเออ นี่เช็ดกันเอา เหนื่อยเลยทีเดียวเออ อากาศก็ร้อนนะเอออยู่ในก็บ่ม่วน อาบน้ำสักกำออกมาโอ้ฮ้อนแหมแล้วเนี่ยจะสุดยอด จะเปิดพัดลมเย็นๆน่ะ เปิดพัดลมกับปาดเธอฮ้อนใบฮ้อนเงานะครับ นึกว่าจะเป็นลมเย็นที่ไหนได้ลมฮ้อนแต่ท่อ เลยออกมาขับรถเล่นสักหน่อยนะครับก็เลยลวดไปซื้ออย่างกินเล็กๆน้อยๆนะครับ เนื่องจากไม่ได้ออกบ้านมาก็หลายวันอยู่ ไปก็จะขับรถไปแบบชิลๆนะครับ ไม่ต้องฟังอย่างล้ำเหลือนะ ผมนี่ไม่อยากจะคุยนะ แต่ว่านะ ฝนบ้านผมนี่ตกมาอ๋อท่อล่มล่มล่มนี่ ผมนี่วิ่งปีกบ้านน่ะฝนมาโดนตัวผมซักเม็ดน่ะปลาท่อคือขนาดนะก็ แล้วก็ตะวาน่ะ ปลางูเขียวน่ะ ปลาท่อตัว ไงไม่เศร้านี่โอ้ย พอดีสะดุ้งสะเด็นหมดอ่ะโอ้ท่อ ดีนะที่สะดุ้งตื่นน่ะถ้ามาสะดุ้งตื่นนี่ปลาท่อไปมี ถ้าจะมีอย่าง มาเห็นมาในฝันนี่นะ <laughs> โอ้ย โอ้ยครับสิ่งแต่ไอ้เอ๋ย นี่เขาก็ขับมาเจ็ดสิบแล้วนะยังต้นตันเนี่ยแหละ ไปเลยครับผมผมบอกฟังนะฮู้ก็ เวลาขับรถขับลาก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับเฮาบ่จนเปิ้นเปิ้นกับจนเฮานะครับ เออเฮาต้องขับรถแบบมีสตินะครับเออ อุบัติเหตุมันเกิดได้นะครับเออเกิดได้ทุกเมื่อนะอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นเราต้องขับรถอย่างระมัดระวัง ขับรถดีๆอย่าให้ไผแซงนะครับเออ <laughs> อูเล่นนะครับอูเล่นอูเล่น คือเขาแซงไปเตอร์เนี่ยเขาบ่ฟังนะ โอ้ รถนี่ก็ ขับรถใจจุ่มได้นะปาโทธรรมโมสังโฆ มันเป็นยังครับผมฟังนะเขาจะก่อยๆไปนะ ออกไปไหนก็ ใส่แมสกันต้อยนะครับช่วงนี้ก็ โลกมันก็ทุเลาลงแล้วนะ เออแหมน้อยเขาก็จะได้แอลแบบเต็มที่ละ จะบ่ได้งึกงักงักนี่ละเออ มีโลกมันก็ตึงแอลบ่ม่วนเนาะไปไหนก็ลำบากเนาะ ปะคนปะมากหน้าหลายตาดิ บอกว่าเขาจะเป็นก้อยนะครับเออมีความหวาดระแวงนะครับว่า หาติดหรือยังอีนะเออ เอาก็ต้องมันล้างมือนะครับเออแอลกอฮอล์ล้างมือใส่ออกไปไหนก็ใส่ผ้าปิดปากนะครับ ป้องกันเบื้องต้นนะครับเออ จะแต่วันนี้ต้อง ว่าจะไปถ่ายนี่นะคลิปพระอาทิตย์ขึ้นตอนเจ้านะ ผลสุดท้ายบัดตื่น โอ้นาฬิกาปลุกสี่ห้ารอบก็บัดตื่นอ่าถ้านี่ก็ต้อง ขอเลื่อน ไปก่อนนะครับเออ <laughs> เนื่องจากเหตุสุดวิสัยนะครับผมบัดตื่นนะครับ บ่ไหวครับ รับกับ ตีหนึ่งตีสองนะครับเอออยู่นี่อย่างกับโหนะตีหนึ่งตีสอง อ่านี่ท้องฟ้านี่สวยงามอารามแท้แลตะลึงเลยเลย อันน่ะเหมือนในเมืองฝนจะตกมันยังมาตกบ้านเฮาพ่อง หูก็จะฮ้อนใบฮ้อนเงานะครับ โหนี่ ถ้าอยู่ในตู้เย็นได้นี่อยู่แล้วนะในตู้เย็นนี่นะมันจึงเย็นได้นะชุ่มฉ่ำเลย อาบน้ำสองรอบก็แล้วสามรอบก็แล้วออกมานี่ป๊าดโทษทมัวสังโคนะครับ ฮ้อนยังเก่านะครับอาบน้ำไปมันช่วยอย่างเลยครับเหงื่อออกอย่างเก่าเลยครับ ไข่ลับเลยเนี่ยนี่ ขับรถไปรถไปนี่ลับจ้ะเออเอ้ย อู้หูย ตึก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 โอ้บ้าที่จอดกูนี่ คือหายากแท้วะ เอาเอาเอาจอดนี่ก็ได้เอา อืม ไปแล้วก็จะไปซื้อของก่อนนะครับ หาเอาละอันนี้เขาก็ได้ซื้อของเป็นตีเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยมีคนมาจนกระจกรถให้ แล้วครับวันนี้เขาก็ได้ซื้อน้ำผลไม้นะครับเออเพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายนะ พออยู่บ้านไม่ค่อยได้ กินน้ำวิตามินซีต่อใดนะครับเออเขาก็ต้องบำรุงร่างกายมันเห็นน้อยนะครับ ไป วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไว้ป้ากันใหม่คลิปหน้านะครับสู่เขา วันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม